สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวให้ดูจากกับข้าวสองอย่างนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นำเสนอไก่ปีกไก่ทอดจ้า ปีกไก่ทอดหมักไว้แล้วนะคะ หมักไว้แล้วก็จะมีพริกไทย มีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่แป้ง ใส่แป้งของอ่า แป้งแบบนี้นะคะ ของญี่ปุ่นแป้งทอดไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวจะไปทอดแล้วจ้าโอเค เราเตรียมทอดกันเลยจ้า วันนี้นำเสนอกับข้าวสองอย่างจ้า เปิดไฟก่อนนะคะ กับข้าวสองอย่างจ้าวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ทำกับข้าวแบบรวบๆจ้า เพราะว่าไม่ค่อยสะดวกในการทำกับข้าวเท่าไหร่ก็จะทำแบบรวบๆทำแบบง่ายๆนะคะ วันนี้กับข้าวง่ายๆจ้า ง่ายๆนะคะใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันก็พอประมาณนะคะเราไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้พอ ใส่ประมาณนี้พอ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วใส่ปีกไก่เข้าไปเดี๋ยวเราก็จะผัดผัก มีผัดกวางตุ้งแล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็ใส่หมูเค็ม หมูเค็มหรือว่าหมูกรอบนั่นเอง แล้วไม่เอาหนังนะคะ โอเค เราจะทอดไก่ก่อน เดี๋ยวมาผัดผักทีหลังจ้า ทอดไก่ก่อน ทอดไก่ก่อนนะคะ โอเคใส่ลงไปได้ค่อยๆทอด ใส่ด้านหนังก่อน ไฟไม่แรงมากก็ทอดนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ ไฟไม่แรงมาก ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆน้ำมันที่เราทอดเนี่ยเราก็จะไม่เอาแล้วนะคะ น้ำมันที่ทอดเสร็จก็จะทิ้งแล้ว ไม่เอาจ้ะ ทอดเสร็จเราไม่เอา ไม่เก็บน้ำมันไว้นะคะ น้ำมันทอดส่วนมากเราใช้สักสองหนก็จะไม่เอาแล้วจ้ะ ทอดสักสองหน โอเค ทอดไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ ปีกไก่ของเราสวยงามจ้า นี่ค่ะ โอเค โอเค กับข้าวต่อไปเรามาทำกับข้าวต่อไปเลยจ้า เราจะผัดเห็ดก่อนนะคะ ผัดเห็ดก่อนจ้า ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราจะใส่ผักเข้าไปด้วย จะผัดผัก ใส่ประมาณนี้ ใส่เห็ดเข้าไปก่อน ผัดเห็ดก่อน ใส่เห็ดเข้าไปก่อน อันนี้เป็นหมูเค็มอ่ะหมูเค็ม หรือว่าอ่า หมูกรอบ ไม่เอาหนัง เอาแต่เนื้อ จะมาผัดผัก ผัดอันนี้ก่อนนะคะ ผัดเห็ดให้สุกก่อนจ้า ผัดเห็ดให้สุกก่อนนะคะ ผัดเห็ดก่อนจ้า โอเค ใส่กระเทียมเข้าไป ตามด้วยหมูเค็มหรือว่าหมูกรอบนั่นเองใส่ลงไป ผัดนะคะ ใส่ผักกวางตุ้งลงไป ผักก็จะเยอะหน่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า โอเค ใส่พริกไทย พริกไทย น้ำมันหอยหนึ่งช้อนพอ น้ำมันหอยหนึ่งช้อน หมูเค็มมีรสมีรสเค็มแล้วนะคะ ก็จะไม่ใส่เยอะ น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อน ประมาณนี้ ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ประมาณ แล้วก็จะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ น้ำนิดเดียวพอ น้ำไม่เยอะ ผัดก่อนนะคะ โอเค โอเค ใส่จานได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆจ้าง่ายๆวันนี้นำเสนอกับข้าวง่ายๆจะทำแบบลวกๆไปเลยนะคะ โอเค กับข้าวง่ายๆจ้ะวันนี้นำเสนอ กับข้าวสองอย่างจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ